สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับของผมเขียวคอนเดิมครับ เมื่อนี้วัน อังคารที่ ห้า อังคารที่ห้า เมษายนครับพี่น้อง ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งครับผมเขียวคอนเดิมไปต่อนกที่คลองซีมาครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง หมายแรกตัวนกคารมนั่นบ่ได้ครับได้ไปหมายสอง หมายสองเลยเสียงไงครับ กลางหล่นไปไงนี่ครับได้มาแล้ว นี่ครับเอาแค่นี้ ผมลืม ก็เลยเอาใส่นี่เบอร์ครับตัวใหญ่เจินเทินเลยพี่น้อง นี่ครับ ผลงานของแสนชัยครับแสนชัยจัดให้ นกต่อผม ตัวนี้ ไม่ได้ยินกุกครับแต่ว่าเห็นแต่เหียก เป็น เหียก ค่ำ คู่ค่ำ อ่างสามค่ำครับ ไปต่อมานี่ผมกับอาจารย์สัญญากันแล้วก็เต้ยแล้วก็เส้นกล่องครับไปน้องกันสี่คน เต้ยได้ตัวหนึ่งผมก็ได้ตัวหนึ่งครับตัวนี้ อ่างชัดเจนนะครับนะอ่างสามคำชัดเจน สามก็มีหนึ่งก็มีครับเบิ่งไกลๆพี่น้อง งามงามงาม บดินเลยครับ คาร่มดีครับผม อืมงามนกตัวใหญ่โอดเลย <laughs> ไม่ได้เลี้ยงแล้วเลี้ยงกันแล้วบัดนี้ คลิปต่อไปนี่ครับผมจะ ตัดต่อ คลิปที่สอง จากนี้ไปต่อเนื่องไปเลยนะครับเนี่ยจังแต่เบิ้งน้ำกันผมถ่ายได้บ่ชัดเพราะว่าผมไปเบิ้งนกกดมันเข่านกกดมันเข่าแจใจผมเอาคอนไปดึกวันนี้นกมันเข่ามาหานกต่อผมครับตัวนี้เข้ามา คู่เลยคู่โดดไปโดดมาเข้าหนึ่งเลยครับ มันก็เลยได้ภาพที่มุมบ่ชัดเพราะว่าผมหลีถ่ายครับ แอบถ่าย อ่างสามครับเลยพี่น้อง เหียกค่ำคู่ค่ำตัวนี้ รายการเลย นี่แหละครับพี่น้อง โอเคเนาะ อยู่หลังพะเนียด ไต่มาแล้วครับพี่น้องไต่มาแล้ว หนึ่งสองสามโดด หนึ่งสองสาม สอง ห่างสองคำ หนึ่งสองบาทนี้แหละตีเพี้ย หนึ่งสองสามหุยยะ โอ้ยอาจารย์ละ คู่อ่างครับพี่น้อง เสียงดีพร้อม โดดหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโดด คอนงามๆเร็วไม่แจ้ง ตึง เรียกคำคู่คำ อ้างพร้อมครับพี่น้อง โดดเพะไปนี่ลันเลยไปนี่ เงียบเงาบนเงียบเกินไปครับพี่น้องเรียบร้อยตีพาดพร้อม บ่พลาดวะได้แล้วครับพี่น้อง แสนชัยจัดให้แล้วครับพี่น้อง เสียงไงครับคู่อ่างเห็นเห็นเลยเต็มตาเลยครับพี่น้อง แสนชัยจัดให้แล้วครับคลองซีครับไม้นี่ ขอบใจน้องเตยเด้อพันเตยสายไฟสายพันเตยเนาะนกเขาใหญ่ชาแนลบอก นี่ครับคู่อ่างมวลพร้อมเสียงกลางเต็มเต็มไปใหญ่เลย อารมณ์ดีครับพี่น้อง เหียบคำคู่คำเลยนี่ เห็นเห็นกันเนาะครับเนาะคลิปนี้เนาะ